สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าม่านเกล็ดหิมะนะครับ ตัวนี้นี่จะเรียกว่าเป็นไฟประดับประจำปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นไฟรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งปีที่แล้วยังไม่มีเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ รุ่น อ่าเป็น แอล อี ดี นะครับทั้งชุดเลย ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะครับ จะมีเกล็ดหิมะอันใหญ่นะครับ ห้า อัน แล้วก็จะมีเกล็ดหิมะอันเล็กนะครับ ห้า อันเหมือนกันนะครับ อันใหญ่เนี่ยความยาวนะครับจาก อายอดไปยันปลายนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ย ความยาวจะอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็น ช่วงเวลาพิเศษพิเศษนะครับแห่งการเฉลิมฉลองนะครับ เมืองไทยเรานะครับยังไม่มีหิมะตกก็จริงนะครับ แต่เรานะครับสามารถประดับเกล็ดหิมะไว้นะครับได้ที่บ้านเรา <laughs> ที่หน้าต่างบ้านเราที่ทางเข้านะครับ หรือว่าสถานที่ต่างๆนะครับที่เราต้องการประดับนะครับ ให้ดูสวยงามอบอุ่นนะครับ แล้วก็ดูแล้วมีความสุขดูแล้วดีต่อใจนะครับ ตัวเกล็ดหิมะรุ่นนี้เนี่ยครับ เขาจะไม่มีตัวปรับนะครับแบบหลายๆรุ่นนะครับ คือของเขาเนี่ยจะกระพริบแบบอย่างเงี้ยกระพริบแบบผู้ดีผู้ดีนะครับ คือในเกล็ดหิมะก็จะระยิบระยับนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้ดูเหมือนกับ การสะท้อนแสงนะครับ การหักเหแสงของเกล็ดหิมะ เวลาเกล็ดหิมะเนี่ยซึ่งเป็นน้ำแข็งเนี่ยเวลาโดน แสงพระอาทิตย์ตอนเช้าๆนะครับ มันก็จะ มีความเป็นระยิบระยับอย่างเงี้ยครับ สวยงามนะครับ อันนี้ ประดับไปด้วย เม็ด แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เนี่ยตรงปลายของ ม่านเกล็ดหิมะเนี่ยนะครับ เขาก็จะมี เป็นตัวเมียนะครับมาให้นะครับ ตัวเมียเนี่ยเราก็สามารถ ถ้าเกิด ไม่พอความยาวไม่พอนะครับ เราก็สามารถซื้อไปชุดหนึ่งแล้วก็ไปต่อเขาได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องไป ทำปลั๊กเพิ่มนะครับ ต่อยากลำบากนะครับ อันนี้ก็ต่อไปได้เรื่อยๆ กี่เมตรก็ได้นะครับ ผมว่าสวยงามมากอันนี้เนี่ยน่าเอาไป ประดับนะครับที่บ้านเพื่อนๆที่หน้าต่างที่ส่วนหลังบ้านนะครับ สวยงามมากนะครับ แสงสีวอร์มหรือแสงสีทองเนี่ยทำให้ บ้านเราเนี่ยดู ดูอบอุ่นนะครับ ดู โรแมนติก แล้วก็ดูมีความสุขนะครับ หรูหรานะครับ เพิ่ม สไตล์นะครับให้บ้านของเราสวยงามมาก นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับ ขอให้ วันพิเศษพิเศษนะครับ ที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ คิดอะไรขอให้สมปรารถนานะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ